좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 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 어허 어허 아파트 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 어허.
โรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี ได้ดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดหลัก 5 ส มีดังนี้ครับ
สอที่หนึ่งสะอาด สุขภัณฑ์หอม สะอาดปลอดภัยน่าใช้
สอที่สองสะดวก ห้องน้ำสะอาด ไฟสว่าง น้ำไหลดีจริง ๆ
สอที่สาม สบาย ระบบน้ำ ไฟ ปลอดภัย
สอที่สี่สุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้บรรยากาศน่าใช้อยู่เสมอ
สอที่ห้าสวยงาม สิ่งแวดล้อมสร้างความประทับใจ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา
สุขาดีมีความสุข เฮ้